สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับเนาะ
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้คู่หูสู้ต้าอาจารย์ไม่สู้แล้วนะ โอ้โหเอวลุงพลค่อยเอวผิวมากเอวผิวมากโอ้โห ได้แล้วได้แล้วค่ะนี้ โอ้โห ลุงลุง เตรียมล้างหน้าก่อนค่อยลงสระนะเพราะว่าลงสระจะล้างหน้าไม่ได้แซกันหมดแล้ว เอาค่ะ เจลล้างหน้าเจลล้างหน้าไม่ได้ล้างหน้าสักก่อน ลงลงเจลล้างหน้าเจลล้างหน้าให้ล้างหน้าก่อนลงสระ ล้างหน้าก่อนลงสระโอเค ทุกคนต้องล้างหน้าก่อนลงสระ เพราะลงสระแล้วจะล้างหน้าไม่ได้คนละหนึ่งกดคนละหนึ่งกด โอ้โห ก่อนล้างต้องเอาน้ำใส่หน้าก่อนนะ เอาน้ำใส่หน้าให้เปียกเออนะคะ เจลล้างหน้าเราฟิลฟินมาก ดาราเราหาไม่ยากนะคะตอนนี้ยูทูบเบอร์เรามีเยอะ ห้วยโลกจะคือเขี้ยวแท้โอ้ยเนาะ คุณอาพากันคุณอาเอ้ยรายการล้างหน้าเรียบร้อยเจลล้างหน้าทีพีสกินนะคะ ใครสั่งหนึ่งขวดนะคะหนึ่งขวดสองร้อยห้าสิบเก้าบาท สั่งเป็นโปรวันนี้เรามีโปรนะคะ เจลล้างหน้าสี่ขวดหนึ่งพันบาท เลือกได้นะคะเลือกได้เจลล้างหน้าสี่ขวดหรือว่าเจลอาบน้ำสี่ขวดหรือว่าเจลล้างหน้าสองขวดบวกเจล อาบน้ำอีกสองขวดก็สี่ขวดก็หนึ่งพันบาทเหมือนกันนะคะทุกคนวันนี้เท่านั้น โอ้โหลุงเขาล้างหน้าเป็นชั่วโมงลุงล้างหน้าแค่สองวิ โอ้โห ด้านนอก ปิดอะไร ลุงลุง ลุงปิดนมหน่อยว่าสั่นว่า โอ้ยผ่าผ่าแพร่เพิ่นปิดอยู่ โอ้เป๊ะจะให้ปิดคือกัน อ้าวเตรียมตัวเตรียมตัววันนี้ ฮะปิดได้เลยปิดได้เลยไทยบ้านนอก จัดไป อ่ะเตรียมตัว อ่ะลงได้ลงได้ มาลงทั้งพี่มาลงทั้งพี่ มีมองเหยียบบ่ โอ้โห ลงไปแล้ว ขั้นหนาวโกดเอาเด้อขั้นหนาวโกดเอา สร้างสร้างตกน้ำเฮ้ยหมูตกน้ำมาเดี๋ยวใช้ละพี่น้องเอ้ย หามเยี่ยวใส่น้ำโอ้ยอาบแดดพ่อโอ้โห จัดไปค่ะทุกคน โอ้โห ต้องตามลบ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 โอ้โหโอ้โห โอ้ไม่โดนโอ้โห พี่น้องน้ำเบิดแล้วน้ำเบิด เอาเจลเจลเจล ถูเจลอาบน้ำให้ตัวให้เปียกก่อน โอ้โห เอาเจลเจลอันนี้ขวดนึงอยู่นี่
เล่นกันสนุกสนานทีเดียวนะครับเนาะ
เดี๋ยวหมุนหน่อยหมุนหน่อย อันนี้ไปหมุนหน่อย หมุนหมุนหมุน หมุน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 ไม่ได้มือข้างเดียว
ห้ามเดียวเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนให้เป็นหมุนให้เป็นโมเมนต์หมุนเปิดเลยนะเอามานี่ เออเอาหมุนเลยล่ะมันจะได้เองโอเคโอเค เจ้านี่เนาะ โอ้โห ผู้ใดฟ้องก็หลายแสดงว่าขี้ไข่หลายเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยหอมเป็นหอมมาเดี๋ยวขนาด ลมพัดมากคนหมักหนาวลุกยวบยวบ วันนี้นะคะหนาวหนาวนี่อันนี้อากาศหนาวแล้วเนี่ย อากาศหนาวนะแต่เราให้ลงอาบน้ำ วันนี้นะคะเจลอาบน้ำนะคะเจลอาบน้ำปกติขายนะคะที่ขวดละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ขวดละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเจลอาบน้ำขวดละสองร้อยห้าสิบเก้าบาท พิเศษโปรวันนี้นะคะโปรวันนี้ เจลล้างหน้าหรือเจลอาบน้ำนะคะอย่างใดก็ได้นะคะสี่ขวด หนึ่งพัน บาทค่ะ สี่ขวด หนึ่งพัน บาท สนใจสั่งผ่านยูทูบเบอร์ได้เลยนะคะหรือนะคะโอ้โห มาตีพ่อตีพ่อเทบาดี อย่าให้น้ำเข้าปากแล้วมันสิเข้ม ใครมีผ้าถุงก็ตีโป่งได้นะพี่น้อง ผ้าถุงก็ตีโป่งได้เลยโอ้ยสุดเจ้า พัก หนาวเด้อหนาวเด้อปากแหลปากดำไปแล้ว
แล้วมันนุ่มมากเลยป้า
หานุ่มไหม หานุ่มเดี๋ยวถามความรู้สึกหน่อย ถามความรู้สึกหน่อยลุงเป็นไง
บอกเลยอ่ะอาบน้ำ วันนี้หนาวมากอ่ะ
ไม่สดจะบอกไม่ไฟ
กลัวกลัวกลัวไม่ดูด
เขาบอกว่าอาบแล้วนุ่มไหมนุ่มนุ่มไหม นุ่มใช่ไหมโอ้ยหอมด้วย พ่อแม่พี่น้องเลยมาเบิ่งเด้อบานนี่ สร้างตกมันลงน้ำบึ้มบั้มบึ้มบั้ม มีใครออกเลย
มันนุ่มอ่ะมันนุ่มแล้วมันหอม
นุ่มเลยนะฮะ ท่านไหนยังไม่ได้มาฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็น
สอนหน่อย
เขาบอกว่าอย่าถูกทำเด้อว่าแซ่บไม่สิเข้ม
เฮ้ยแล้วลุงพันธุ์ไปไหนเนี่ย ที่สอนสกลนครอ่ะวันนี้อายไหม
เป็นไงอดิศร
อายอายครับ
พ่อมาต่อยเดี๋ยวโซ่
อะไรครับ
คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ